เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 249 พ่อแม่เป็นกังวล เมื่อเทียบกับเจ้าเหวินเทาแล้วคุณแม่เจ้ากลับเชื่อเย่ชูมากกว่า นางคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่านิสัยนั้นของเย่ชูตอนที่เพิ่งจะแต่งงานเข้ามาเมื่อเทียบกับตอนนี้กลับเปลี่ยนไปมากจนทำให้นางรู้สึกสบายใจเบาใจกว่าลูกชายของนางเสียอีก แน่นอนนี่ก็เป็นเพราะเย่ชูได้เงินมากขนาดนี้จึงทำให้เกิดผลกระทบอย่างมากสำหรับคุณแม่เจ้า เย่ชูตอบรับกลับไปว่าจะกำชับเตือนเจ้าเหวินเทาแน่นอนจากนั้นก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนา คุณแม่คะงั้นฉันตัดชุดให้คุณแม่ตามแบบนี้นะคะเย่ชูชูชี้ไปยังแบบชุดภาพหนึ่งที่เธอเป็นคนออกแบบ คุณแม่เจ้าถามด้วยความประหลาดใจแม่ใส่ได้ด้วยเหรอ ได้สิคะคุณแม่ฉันบอกไปแล้วไงคะแค่เปลี่ยนสีก็ได้แล้ว นี่อีกไม่กี่วันก็จะข้ามปีแล้วนะจะทันเหรอ ทันค่ะมีจักเย็บผ้าแค่แป๊บเดียวก็เย็บเสร็จแล้ว ก็ได้งั้นพรุ่งนี้แม่จะมาดูหลานให้นะลูกจะได้มีเวลาเย็บ เย่ชูชูยิ้มไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เสี่ยวไปหยางไม่มีอะไรต้องห่วงเลยไม่ได้ทำให้การทำงานของฉันล่าช้าสักนิดแม่ไม่ต้องเสียเวลามาที่นี่หรอกค่ะ คุณแม่เจ้าจึงกลับไปอย่างมีความสุขเย่ชูอุ้มลูกชายขึ้นมาพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มลูกดูคุณย่าสิสวยมากเลยนะพอได้เห็นเสื้อใหม่ก็ชอบขนาดนั้นเสี่ยวไปหยางล่ะลูกชอบเสื้อใหม่หรือเปล่าเอ่ย เสี่ยวไปหยางเตะแขนแกว่งขวาอย่างมีความสุข เสี่ยวไปหยางชอบเหรอเนี่ยงั้นแม่จะทำให้ลูกด้วยนะดูสีนี้สิเหมาะกับเสี่ยวไปหยางของพวกเรามากเลยนะจริงไหมลูกเย่ชูหยิบผ้าขึ้นมาเทียบกับร่างกายของเสี่ยวไปหยาง เสี่ยวไปหยางจับผ้ามาแกว่ง ลิงน้อยกระโดดเข้ามาจากห้องตะวันตกหลังจากคุณแม่เจ้ากลับไปแล้วมันแย่งผ้ามาพันที่คอตัวเองพลางส่งเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก เย่ชูชูหัวเราะชัยชะก็อยากได้เสื้อใหม่เหรอเนี่ยได้เลยเดี๋ยวฉันจะทำให้เธออีกหนึ่งตัว เธอมองรูปร่างของลูกลิงถ้าได้สวมใส่เสื้อผ้าก็คงดูดีมาก คุณแม่เจ้ากลับมาถึงบ้านคุณพ่อเจ้าดูจากสีหน้าของนางเป็นอย่างแรก จากนั้นก็ถักเชือกป่านอย่างผ่อนคลาย ทำไมคุณถึงไม่ถามเรื่องลูกชายของคุณล่ะคุณแม่เจ้าเห็นคุณพ่อเจ้าดูนิ่งสงบขนาดนี้ก็แอบไม่พอใจ เมื่อกี้ใครกันที่ลุกลี้ลุกลนบอกให้ฉันไปถาม เห็นจากท่าทางของคุณก็รู้แล้วว่าไม่เป็นไรยังจะถามอะไรอีกคุณพ่อเจ้าตอบโดยไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามอง ท่าทางฉันเป็นยังไงคุณแม่เจ้าพูดอย่างมีความสุขจนไม่อาจควบคุมได้จากนั้นก็นั่งลงข้างๆคุณพ่อเจ้า คุณพ่อเจ้ามองนางพลางพูดด้วยความประหลาดใจมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย ไม่ให้ฉันนั่งตรงนี้แล้วจะให้ไปนั่งที่ไหนคุณแม่เจ้าพูดอย่างไม่สบอารมณ์คุณเป็นสามีของฉันนะจะให้ฉันไปนั่งข้างคนอื่นเหรอ คุณพ่อเจ้าตกใจเขารีตาสำรวจอีกฝ่ายคุณไม่ได้ป่วยใช่ไหม คุณนั่นแหละป่วยคุณแม่เจ้าถลึงตาโตมองคุณพ่อเจ้า จู่ๆคุณพ่อเจ้าก็รู้สึกอึดอัดกับความใกล้ชิดของภรรยาอย่างฉับพลันเขาขยับเข้าไปข้างในพลางถามเป็นอะไร คุณแม่เจ้าเลิกคิ้วขึ้นพลางกระซิบเสียงเบาฉันจะบอกอะไรให้แต่คุณห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะ คุณพ่อเจ้าเห็นท่าทางมีลับลมคมในของคุณแม่เจ้าก็แอบรู้สึกตึงเครียดการแสดงออกของเขาจึงกลายเป็นความจริงจังอย่างเลี่ยงไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าลูกชายของคุณไปทำอะไรคุณแม่เจ้าไม่รอให้คุณพ่อเจ้าถามนางก็เล่าเรื่องการคาดเดาของเยชูให้เขาฟัง คุณพ่อเจ้าถึงกับมึนงงมันจะไปซื้อโรงงานในเมืองมีเงินเยอะขนาดนั้นที่ไหนกัน จู่ๆก็เหมือนว่าจะนึกอะไรขึ้นได้นี่ไม่ใช่ว่ามันเอาของพวกนั้นไปขายหรอกนะ ปีที่แล้วเจ้าเหวินเทาเก็บของดีๆมาเยอะแยะ คาดว่าคงมีราคาไม่น้อยเลย คุณแม่เจ้าบุ้ยปากคุณรู้หรือเปล่าว่าฟาร์มกระต่ายนั่นซื้อในราคาเท่าไหร่ตั้งหลายหมื่นเลยนะคุณคิดว่าของพวกนั้นจะมีราคาสักเท่าไรสักเชียว ตอนนี้วัตถุโบราณไม่ได้มีราคาสูงเทียมฟ้าเหมือนกับ10 กว่าปีให้หลังพวกนั้น คุณพ่อสูดลมเย็นเข้าปากหลายหมื่นมันออกไปขายของได้เงินเยอะขนาดนั้นเลย คุณแม่เจ้าส่ายหน้านางพูดอย่างภาคภูมิใจคุณรู้แค่ว่าลูกชายหาเงินเป็นแต่ทำไมไม่นึกถึงลูกสะใภ้คุณบ้างล่ะ คุณพ่อเจ้าหมดคำพูดภรรยาของเขากลับมาจากบ้านลูกชายก็ดูคล้ายกับถูกเทพเซียนประทับร่างพูดจาก็ไม่ยอมพูดให้ดี ฮ่าฮ่า คุณแม่เจ้าเห็นว่าเขาไม่ยอมพูดอะไร จึงเล่าเรื่องที่เยชูออกแบบเสื้อผ้าให้เขาฟังหนึ่งรอบ เป็นไปตามที่คาดไว้คุณพ่อเจ้าถึงกับตกตะลึงลูกสะใภ้หาเงินได้มากขนาดนี้เลยเหรอ คุณแม่เจ้าพยักหน้าให้เขาคุณยังไม่รู้จักชูชูอีกเหรอเด็กคนนี้ไม่ใช่คนชอบพูดปดสักหน่อย เรื่องนี้คุณพ่อเจ้าเห็นด้วยอย่างมาก เขาและคุณแม่เจ้าก็เหมือนกันต่างก็เชื่อลูกสะใภ้มากกว่าเชื่อลูกชายของตัวเองเสียอีก ที่สำคัญคือนิสัยของลูกชายปราดเปรียวมีความกล้าหาญมาก ทั้งยังออกไปค้าขายข้างนอกคนที่ออกไปขายของข้างนอกบ่อยๆก็มักจะพูดโกหกได้ง่ายๆแต่เย่ชูชูไม่ได้เป็นแบบนั้นเธออยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ต้องพูดคุยกับคนนอกมากมายอะไรไม่จำเป็นต้องพูดโกหกแม้ว่าตอนแรกที่เพิ่งแต่งงานเข้ามาใหม่ๆจะเป็นคนอารมณ์ร้ายแต่ภายหลังไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะเธอเป็นคนกตัญญูมีคุณธรรมมีเหตุผลการที่ได้ลูกสะใภ้แบบนี้เข้ามาอยู่ในบ้านถือว่าเป็นพรของตระกูลเจ้าของพวกเขา คุณพ่อเจ้ารู้สึกว่าการประเมินลูกชายและลูกสะใภ้ของเขาตรงประเด็นมาก เด็กชูชูคนนี้มีความสามารถแบบนี้ด้วยคิดไม่ถึงเลยจริงๆคุณพ่อเจ้าแอบรู้สึกสับสน ลูกสะใภ้เล็กดีไปเสียทุกอย่างตอนนี้ก็ยังได้เงินมากขนาดนี้อีกได้เงินมากกว่าลูกชายของเขาเสียด้วยซ้ำสิ่งนี้ทำให้เขาที่เดินตามธรรมเนียมประเนียถึงกับไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีไปชั่วขณะหนึ่ง คุณทำหน้าแบบนี้หมายความว่ายังไงลูกสะใภ้ของคุณทำงานหาเงินได้คุณไม่ดีใจเหรอคุณแม่เจ้าเห็นสีหน้าของเขาผิดปกติจึงเอ่ยปากพูด ไม่ใช่ว่าผมไม่ดีใจหรอกแต่รู้สึกเหนือความคาดหมายมากคุณพ่อเจ้ากล่าวเหวินเทาเกิดมาพร้อมกับโชคลาภใหญ่โชคดีตั้งแต่เล็กจนโตทำไมถึงถูกภรรยาแซงหน้าได้ล่ะ ฟังคุณพูดเข้าสิพูดอะไรของคุณเนี่ยอะไรที่บอกว่าถูกภรรยาแซงหน้าคุณบอกว่าเหวินเทาโชคดีการได้แต่งงานกับภรรยาที่หาเงินได้ยังไม่เรียกว่าโชคดีอีกเหรอคุณแม่เจ้าไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณพ่อเจ้าอย่างมาก คุณพ่อเจ้าครุ่นคิดนี่ก็มีเหตุผลเขาจึงไม่ได้สู้กับคุณแม่เจ้าต่อแต่ยังคงถามถึงลูกชายต่อไปเลี้ยงกระต่ายมากขนาดนี้ยังทุกข์ทรมานไม่พออีกเหรอยังคิดจะไปซื้อฟาร์มกระต่ายในเมืองอีก ชูชูก็บอกไปแล้วไงที่ดินในเมืองมีราคาที่ซื้อก็คือที่ดินไม่ได้ซื้อกระต่ายสักหน่อยคุณแม่เจ้ากล่าว คุณดูสิเพิ่งจะไปสร้างบ้านที่ตงเหลียงยังจะซื้อที่ดินผืนใหญ่นั่นอีกนี่ยังต้องวิ่งไปซื้อถึงในเมืองในหมู่บ้านไม่คิดจะลงไปทำสวนแล้วเหรอคุณพ่อเจ้ารู้สึกว่าการที่ลูกชายไปซื้อที่ดินในเมืองไม่ว่าจะมองอย่างไรก็พึ่งพาไม่ได้เอาเสียเลย คุณอยากซื้อก็ซื้อไม่ได้หรอกคุณแม่เจ้ากลอกตาใส่ตาแก่แบบคุณบางครั้งก็เป็นคนเปิดใจกว้างนะแต่บางครั้งก็ปิดกั้นความเห็นกว่าใครๆคุณพ่อเจ้าโบกมือคุณเป็นคนเปิดกว้างพอใจหรือยังคุณรีบไปทำงานเถอะอย่ามาขวางผมลูกโตจนตัดสินใจได้เองแล้วอยากจะดูแลก็ดูแลไม่ได้แล้ว คุณดูแลไปก็เสียเปล่าคุณแม่เจ้าถลกแขนเสื้อขึ้นเตรียมตัวไปทำกับข้าวปากก็พูดว่าฉันจะบอกอะไรให้นะชูชูจะตัดชุดใหม่ให้ฉันด้วยชูชูตั้งใจออกแบบให้ฉันเป็นพิเศษเลย คุณพ่อเจ้าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับชุดใหม่ตอนนี้เขาแค่อยากรอให้ลูกชายกลับมาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณแม่เจ้าไม่ได้รับคำตอบก็แอบรู้สึกผิดหวัง นางจึงถลึงตาใส่คุณพ่อเจ้าปราดหนึ่ง เย่ชูชูกลับมาในช่วงบ่ายช่วงเช้าของฤดูหนาวช่างแสนสั้นกลับมาถึงท้องฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้ว เมื่อเจ้าเหวินเทากลับมาถึงเย่ชูก็กลอกตาใส่เขาก่อนเป็นอย่างแรก จากนั้นจึงพูดว่าคุณรู้ไหมคะว่าที่คุณไม่ได้กลับมาเมื่อคืนคนอื่นพูดถึงคุณยังไงบอกว่ามีเรื่องแต่ดันไม่ยอมพูดให้ชัดเจนว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยนะ เจ้าเหวินเทาขึ้นมาประคองแก้มของภรรยาแล้วหอมไปหนึ่งทีแล้วพูดว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดเลยผมไม่สนใจอยู่แล้วภรรยาคุณดูสิว่านี่อะไร ระหว่างที่พูดเขาก็หยิบซองเอกสารออกมาจากกระเป๋าสะพายข้าง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ